ผมไม่ขาดน่ะ
มาแล้วมาแล้วครับปลากรายครับ นี่ สวัสดีครับจึกอาครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง พนันนะครับพนันหาพึ่งป่านะครับ วันนี้มาตี ปลากรายนะครับ ตีปลากราย แม่น้ำมูลนะครับตีใต้ฝายมันตูมนะครับ ก็ ใช้เหยื่อปลาตัดนะครับ เป็นปลาสร้อยนะครับ เป็นปลาสร้อยนะครับ ก็วันนี้เอามาสองคันนะครับ มาสองคัน เหยื่อนะครับนี่ครับ เป็นปลาสร้อยตัดนะครับ เป็นปลาสร้อยตัด นี่นะครับ เดี๋ยวมาดู คันนะครับฟางไว้แล้วครับสองคันตีไปแล้วครับสองคัน นี่นะครับ ฟางไว้แล้วครับ ตีไปแล้วครับสองคัน สายฝายบ้านตูมนะครับ คันเบ็ด ตีก็ตีใส่ตะกั่วเม็ดน้อยนะครับ ก็มันมีแรงน้ำพัดนะครับ ก็ ใส่ตะกั่วเม็ดน้อยครับ5 กรัม นะครับ ฝายบ้านตูม เดี๋ยวมารับชมกันครับ ก็จะถ่ายตอนเวลาถ่ายก็จะถ่ายตอนปลากินนะครับ โอเค เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ เดี๋ยวมาลุ้นกัน ว่าจะได้จึกจึกอาไหมครับจึกอาไหมครับ นะครับ
กดยังเปิด
กดแล้วครับกดแล้ว โอ้มีของขีดด้วย
มีผมมี โดนมันจะขาดขาด
ยืนแล้วครับ
ผมจะขาดน่ะ
มาแล้วมาแล้วครับปลากรายครับ นี่
พี่ถือไว้ไหม
พี่ถือเลยพี่ขีดเลยครับ สวย ของแท้ครับโอ้โห ดึงเชือกเลยนะครับ นี่ สุดยอดครับเหยื่อ ลูกปลาครับ ปลาตัดนะครับ ปลากายมาครับหนึ่งตัว แต้มแรกแต้มแรกครับ กิน3 ทีนี่ครับตัว เอาได้ตัวนี้ครับกิน3 ทีครับ ไปครับไปตีไหมครับ
พอยัง
พอแล้วครับ